สวัสดีครับ พบกับ My Sangka On Tour ในวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมภารกิจประจำวันของผมนะครับ ทุกๆเช้าจะต้องมาทำแบบนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ ผมไม่เคยให้เป็นภาระของหมู่บ้านหรือว่า ของในส่วนที่มารับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ ผมจะนำของผมไปกำจัดเองนะครับ ถือว่าช่วยกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็สบายใจด้วย แต่ผมก็เสียค่าประจำเดือนทุกเดือนนะครับนี่คือทุกเช้านะครับที่ผมต้องนำเจ้าถุงดำนี้ไปไว้ในที่ที่เขาต้องอยู่นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับ หกโมงเช้า ตะวันกำลังเริ่มจะขึ้นมาให้เห็นทีละนิดละนิดนะครับในช่วงนี้ มันเป็นอีกหนึ่งภารกิจประจำวันนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเก็บไว้ในช่องนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งความทรงจำ จะได้ไม่ได้ลบเลือนหายไปไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าถ่ายแล้วเก็บไว้กับตัวเองหรือว่าเซฟเอาไว้ก็ สักวันก็คงจะเลือนหายไปนะครับ ถ้าไว้ในช่องของตัวเองมันก็จะสามารถนำออกมาดูได้ ถ้าใครสนใจหรือชอบหรือยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่มันเป็นอีกหนึ่งความทรงจำของผมเองเท่านั้นนะครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ บันทึกไว้ในความทรงจำ สร้างช่องของตัวเองขึ้นมาก็เก็บข้อมูลเก็บ
Meant to be
เรื่องราวต่างๆของเราไว้นะครับ ถึงแม้จะมีคนดูไม่มีคนดูหรือถ้ามีคนชอบสนใจเดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูเองนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ
Sometimes you need to go take a step back.
ชีวิตของคนเราก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ตื่นเช้ามามีภารกิจอะไรก็ทำไป
Distance you can
เสร็จภารกิจ หลังจากนี้ใครมีงานก็ไปทำงาน ใครไม่มีงานก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองที่รับผิดชอบในแต่ละวันไว้นะครับ ส่วนผมก็มีหน้าที่ต้องนำเจ้าถุงดำนี้มาทิ้งไว้ตรงจุดนี้ ก็นำมาทุกวันนะครับ ก็ถึงจบภารกิจแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ My Sangka On Tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ